สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกระถางปูนปั้นจะอธิบายโดยละเอียดนะคะ พอดีเราไปเดินดูกระถางที่ร้านขายกระถางมานะคะ เราได้กระถางทรงถูกใจมา แต่ว่าร้านค้าเขาบอกมีเหลือใบเดียวค่ะ เราก็เลยคิดว่าถ้าเอามาปั้นปูน มันก็น่าจะสวยนะคะ ทำด้วยปูน น่าจะหนักแล้วก็แข็งแรงดีลมพัดไม่ปลิวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำกระถางที่เราต้องการเป็นแม่พิมพ์นะคะ มาทาน้ำมันให้ทั่วๆเลยนะคะ ด้านในที่เราจะทำเป็นแม่พิมพ์เราทาน้ำมันเพื่อป้องกันปูนที่ เรา ป้ายติดลงไปอะค่ะ กันไม่ให้มันติดกับกระถางนะคะ และเพื่อให้ง่ายต่อการแกะหลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผสมปูน ปูนที่เราใช้จะเป็นปูนสำหรับงานก่อ ทั่วไปนะคะ ก่อเทฉาบทั่วไปค่ะ เราเอาผสมปูน1ส่วนและทราย2ส่วนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วค่อยผสมน้ำให้มันได้เป็นเนื้อครีมๆนะคะ แล้วเราก็เอาถุงพลาสติกค่ะ สวมมือเราอีกทีนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ปูนมันเปื้อนเปรอะเลอะไปทั่วค่ะ แล้วก็ให้เนื้อปูนที่เราป้ายลงไปกับกระถางมันเรียบด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ถุงพลาสติกหุ้มอีกทีนึง พอเวลาเราป้ายไปมันจะเป็นรอยนิ้วมือนะคะ แล้วด้านในมันจะไม่ค่อยสวย การตกแต่งมันก็จะทำลำบากขึ้นค่ะ เราก็จะเอาปูนป้ายลงไปให้ทั่วกระถางเลยนะคะ เราจะทำการป้ายข้างกระถางก่อนนะคะ เมื่อป้ายข้างกระถางเสร็จแล้วเราก็จะใส่ที่ก้นกระถางด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาปูนแห้งนะคะ โรยไปด้านข้างเพื่อให้ปูนอยู่ตัวติดกับกระถางนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้ปูนเซ็ตตัวสักครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำลวดนะคะ มาดัดเป็นรูปร่างตามปากขอบกระถางนะคะ แล้วก็วางลงไป แล้วเราก็เอาปูน โปะลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราจะใส่บริเวณที่ขอบกระถางก่อนนะคะ เพื่อปิด ไม่ให้เห็นเหล็ก ไม่ให้เห็นลวดนะคะ ที่เราวางลงไป พอปิดรอบๆเสร็จแล้ว เราก็จะเอาปูนโรยอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ปูนอยู่ตัวไม่ให้มันไหลลงมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาปูนมาป้ายช่วงตรงกลางมาถึงขอบปาก อีกชั้นหนึ่งเพื่อความสวยงามแล้วก็ให้กระถางหนาขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปาดเรียบ ปาดเรียบพอประมาณ พอคร่าวๆอะค่ะ ไม่ให้มันเป็นรอยนิ้วมือเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งอีกทีนึงนะคะ เมื่อเราปาดเรียบดูว่าเสมอกันแล้วนะคะ เราก็จะเอาปูนมาตกแต่งที่ขอบปากก่อนค่ะ วางแล้วก็ ทำให้ขอบปากมันหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ เพื่อความแข็งแรงของกระถาง เวลาเรายกเรามักจะยกหิ้วตรงบริเวณขอบปากอะค่ะ เราก็จะทำขอบปากให้มันหนาและแข็งแรงหน่อยค่ะ การเสริมลวดลงไปก็เพื่อที่จะไม่ให้กระถางแตกง่ายนะคะ เผื่อว่าเราจะนำไปปลูกต้นไม้อะไรที่ใหญ่นะคะ มันก็จะ ไม่แตกง่ายค่ะ มันจะทนค่ะ หลังจากเราแต่งขอบปากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เราค่อยมาตกแต่งอีกทีค่ะ อันนี้อุปกรณ์สำหรับตกแต่งให้ปูนเรียบนะคะ เราเอาวัสดุเหลือใช้ค่ะ เป็นฝาแก้วกาแฟนะคะ มาตัดให้โค้งๆแบบนี้ค่ะ เมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็จะเอาน้ำใส่แก้วน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ฝากาแฟที่เราตัดเมื่อสักครู่อะค่ะ เอามาจุ่มน้ำ แล้วก็มาปาดให้เรียบเลยนะคะ เรียบตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ปูนมันกำลังเซ็ตตัว เมื่อเจอน้ำแล้วมันก็จะปาดไปแล้วมันก็จะเรียบ แล้วก็จะเงาเงาสวยเลยนะคะ ช่วงตกแต่งช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะคะ เราอยากให้สวยขนาดไหนเรียบขนาดไหนช่วงนี้ตกแต่งได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากเรา แกะออกจากกระถางเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแต่งเรียบๆแบบนี้ก็ทำได้ลำบากแล้วค่ะ เนื่องจากปูนมันแข็งไปแล้วนะคะ หลังจากตกแต่งเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้อีก 40 นาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยหาท่อมาเจาะรูตรงกลางของกระถางค่ะ เพื่อทำรูระบายน้ำกระถางนะคะ อันนี้เราใช้ท่อ PVC ประมาณ 3 หุ่นนะคะ เราจะใช้ 3 หุ่นหรือ 4 หุ่นก็ได้ค่ะ ในการเจาะรูแล้วแต่ความต้องการของเราเลยค่ะ เมื่อผ่านไป 1 คืนนะคะ เราก็จะทำการแกะออกจากกระถางพลาสติกค่ะ เราก็จะขูดปูนที่เกาะติดด้านข้างออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคว่ำกระถางลงไปค่ะ เมื่อคว่ำกระถางลงไปแล้ว เราก็จะเอาน้ำร้อนนะคะ ที่ต้มเดือดๆเลยนะคะ มาราดเทที่บริเวณก้นกระถางกับด้านข้างนะคะ เพื่อให้ปูนกับกระถางพลาสติกมันหลุดออกจากกันค่ะเมื่อเราแกะกระถางออกไปแล้วนะคะ ปูนมันจะเปียกอยู่สังเกตได้จากสีของกระถางนะคะ สีมันจะเป็นสีปูนเข้มๆนะคะ พอกระถางแห้งแล้วใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะ แล้วเราค่อยเอาน้ำนะคะ มารดให้ปูนเซ็ตตัวค่ะ รดให้กระถางอิ่มน้ำเลยนะคะ ถ้าใครมีกระมังใหญ่ๆ สามารถเอาน้ำขังกระมังแล้วเอาอันนี้กระถางที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยลงไปแช่ได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับปูนค่ะ การปั้นกระถางวิธีนี้นะคะ มีข้อดีตรงที่เราไม่ต้องไปวุ่นวายหาทราย หาพิมพ์ในมาใส่นะคะ เรามีเพียงพิมพ์นอกเราก็สามารถทำได้แล้วค่ะ เลือกกระถางทรงที่เราต้องการแล้วก็สามารถทำได้เลยนะคะ แถมต้นทุนราคายังถูกอีกด้วยนะคะ ลงทุนเพียงแค่ปูน 1 กิโลสามารถทำกระถางได้ถึง 2 ใบเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ